สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมคลิปของเป็ดนักล่าในคลิปนี้นะครับ ไม่เจอ กับ FC นานมากนะครับ ระยะหลังเป็ดนักล่าทุ่มเทให้กับการ ทำพานท้าย เพื่อให้งานออกมาได้ มีความสวยสมบูรณ์มากที่สุด ก็เลยไม่มีเวลาได้ทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับ กล้อง ตัวปืนหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้งานที่เป็ดนักล่า อยากจะ เอามาให้เพื่อนดู วันนี้มีของเล่นมาใหม่ครับ ที่วางอยู่ ในภาพเนี่ยเป็น กล้องเล็งยี่ห้อน้ำอิงทั้งสองรุ่นนะครับ มี ตัว 4-16 ซึ่งเป็นเลนส์ HD แล้วก็มี 4-20 ที่เป็นเลนส์ ED นะครับ วันนี้มี กล้องเล็งตัวใหม่มาให้เพื่อนๆชม จะเป็นรุ่น เลนส์ ED แต่ว่ากำลังขยายแค่ 16 นะครับ 4-16 เป็นเลนส์ ED เป็นราคาไม่แพงก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับคลิปนี้ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่น่ามีไว้นะครับ ราคาแค่ 4,900 บาท เดี๋ยวมาแกะกล่องให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ไปกันแบบเร็วๆนิดนึงนะครับคลิปจะได้ไม่ยาวนะครับ ดูบรรดาของแถมที่อยู่ในกล่องเนาะผ้าเช็ดเลนส์ ฝากระดก ท่อบังแสง แผ่นหมุนปรับ ตั้ง set zero แล้วก็ ปุ่มเสริม หมุนปรับกำลังขยาย แล้วก็มี ขา แบบมองลอดศูนย์นะครับ ประแจ ระดับน้ำ เป็นของแถมนะครับ ส่วนตัวกล้องจะประมาณนี้นะครับตัวกล้องจะประมาณนี้ ดูตัวกล้องกันชัดๆ ปุ่มปรับ ปุ่มเปิดไฟ ไฟตัวนี้เป็ดนักล่าส่องดูแล้วนะครับ เขาจะมีไฟเฉพาะ จุดตรงกลาง คล้ายๆกับ red dot ซึ่งถ้าใช้งานจริงตัวนี้ จะตอบโจทย์ได้ ตรงประเด็นก็คือ มันจะไม่ทำให้แสงเยอะเกินไป ในการมองเห็น มันจะโฟกัสจุดตรงกลางของ วิถีกระสุนอย่างเดียว ถ้าเป็นกล้องรุ่นก่อนๆที่ทำมาก็คือถ้าแสง เต็มเลนส์กล้องเนี้ยมันจะทำให้กลบเป้าที่อยู่ด้านหน้า เอาขนาดมันก่อน ท่อเล็ง30ปลายท่อด้านหน้า51มิลนะครับ ปลายท่อด้านหน้า51มิล ส่วนเลนส์ใกล้ตา เลนส์ใกล้ตาเนี่ย42มิลนะครับ เนาะ พอดีมาถ่ายตรงที่มีร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เขาลองเครื่องอยู่ ปุ่มปรับสูงต่ำ ปุ่มปรับซ้ายขวาแล้วก็ ปุ่มปรับความชัดในระยะต่างๆ ตั้งแต่ 25 เมตรไปจนถึง 600 เมตรแล้วก็ไม่มีที่สิ้นสุด สัญลักษณ์แบบนี้ไม่มีที่สิ้นสุด กำลังขยาย 4 ถึง 16 เท่านะครับ ED 4-16 อ๋อนี่ FFP ตัวนี้เป็น FFP นะครับ กำลังขยาย ไม่ได้โตไปกว่ากันนะครับ แต่ว่าตัวกล้อง นี่ดูขนาดตัวกล้อง ปุ่มปรับก็ใหญ่ขึ้นนะครับปุ่มปรับ สูงต่ำซ้ายขวานี่ก็ใหญ่ขึ้น มาเปรียบเทียบให้เห็น กับรุ่น ED 4-16 ตัวนี้ที่เป็ดนักล่าซื้อมา 4,700 ตัวนี้ 4,900 กล้องยาวกว่านะครับกล้องยาวกว่าดูความยาว ความยาว 32 เซนนะครับ ตัวนี้รุ่น HD นะครับ ส่วนรุ่น ED เนี่ยความยาว ยาวกว่านะครับ รุ่นนี้ยาวอยู่ 36 เซน ตีลังกา 36 เซน ยาวกว่า ส่วนรุ่น 4-20 ยาวอยู่ 38 เซน ให้ดูทั้ง 3 รุ่นนะครับ เพื่อนจะเลือกใช้รุ่นไหน ตัวนี้ 4 เป็น HD 4-16 4,700 ตัวนี้ เป็น ED 4-16 4,900 ตัวนี้เป็น ED 4-20 7,500 เป็นรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ออกมาล่าสุดของค่ายน้ำอิง ซึ่งเป็ดนักล่ามีกล้องของค่ายน้ำอิง มีอีกรุ่นหนึ่งจะเป็น กล้องยิงเร็วตัวนั้น พอดี น้องยืมไปใช้นะครับ เขาเอาไปใช้แทน red dot เอาไปติดลูกซอง เห็นเป้า คือมันมองเห็น ปลายลำกล้องเลย ตัวนั้นมันเริ่มต้นจาก 1 เท่าไปจนถึง 6 เท่า ใช้แทน red dot ได้เลยนะครับ โอเค วันนี้เอามาเปรียบเทียบแล้วก็แน่นอนว่าราคาที่ต่างกันไม่เยอะ แต่เราจะได้คุณภาพ อย่างกล้อง ED เนี่ย เป็นเลนส์ที่ ดีที่สุดแล้วนะครับ ของกล้องเล็งที่ว่า ราคาไม่ข้ามหมื่น โอเค เมื่อก่อนตัวนี้ต้องมีเกือบ 20,000 ตอนนี้ราคา 5,000 มีทอน <laughs> เนาะ เอาของดีๆมาให้เพื่อนชมกัน คลิปนี้ ใครอ้อยฝากนี่ไว้ มันเป็นของคุณน้ำอิงนะ เป็ดนักล่าไม่ได้ขายนะครับ แค่เอาของดีๆมาให้ดูกันแนะนำกัน คือใช้ของคุณน้ำอิงเกือบทุกรุ่น ที่ทำออกมาขาย เป็นกล้องที่ สำคัญก็คือ ปรับเส้นเล็งครั้งเดียวก็คือจบเลยนะครับ โอกาสเคลื่อนนี่น้อยมาก แทบไม่มีการเคลื่อนเลยนะครับ แนะนำ แล้วก็ การันตีด้วยคุณน้ำอิงอะไรเนาะเขาทำออกขายขนาดเนี้ย กล้องมีปัญหาหรือว่า ติดต่อประสานอะไรก็ไว้ใจเชื่อได้นะครับ จะโอนล่วงหน้าหรือว่าจะเก็บปลายทางอย่างนั้นนะ ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ ช่องนี้ อ๋อคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับโอเคครับขอบคุณครับ